การสร้างตัวแบบเงียบๆคือการทำงานและพัฒนาตนเองโดยไม่ต้องการให้ใครเห็นหรือรับรู้เกี่ยวกับการกระทำของเราการดำเนินชีวิตแบบนี้ไม่ได้หมายความว่า เราจะหลบซ่อนหรือเก็บตัวแต่เป็นการเน้นการทำงานหนักในสิ่งที่สำคัญและพยายามพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง โดยไม่มีความจำเป็นต้องแสดงออกหรืออวดรู้ให้ผู้อื่นเห็นเป้าหมายคือการทำสิ่งต่างๆอย่างมุ่งมั่นและเต็มที่โดยไม่ต้องการคำยกย่องหรือการยอมรับจากใครการสร้างตัวแบบเงียบๆจึงเป็นการฝึกฝนตัวเอง ให้มีความพอเพียงในตัวเอง และให้ความสำคัญกับการเติบโตในภายในมากกว่าการแสดงออก ก็ภายนอก ในช่วงแรกที่เรากำลังพยายามสร้างตัวในลักษณะนี้อาจจะรู้สึกเหมือนกับว่ามันไม่มีความคืบหน้าหรือไม่มีใครเห็นการพยายามของเราคนรอบข้างอาจจะยังไม่รู้ถึงความสามารถหรือความตั้งใจของเราและเราอาจจะเริ่มรู้สึกท้อแท้จากการทำงานหนักโดยไม่มีผลตอบแทนหรือคำชื่นชมที่ตามมา แต่ที่จริงแล้วกระบวนการเหล่านี้กำลังพาเราไปสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่และมั่นคงในอนาคต การสร้างตัวแบบเงียบๆมักเกี่ยวข้องกับการทำสิ่งต่างๆ ที่เป็นประโยชน์ ในระยะยาว โดยไม่หวังผลลัพธ์ทันทีการเรียนรู้ใหม่ๆ หรือการฝึกฝนทักษะที่เราต้องการพัฒนาอาจใช้เวลานานและสิ่งเหล่านี้ไม่สามารถเห็นผลได้ทันทีอย่างไรก็ตามเมื่อเวลาผ่านไปความเชี่ยวชาญและความสามารถของเราจะเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องแม้ว่าผลลัพธ์นั้นจะไม่ปรากฏให้เห็นในช่วงเวลาสั้นๆแต่มันจะสะสมและสร้างฐานที่แข็งแกร่งให้กับเราตลอดชีวิต เมื่อเราสร้างตัวแบบเงียบๆอย่างต่อเนื่อง ผลลัพธ์ที่จะตามมามักจะมาในแบบที่ไม่ทันตั้งตัว โดยที่ความสำเร็จจะปรากฏขึ้นในเวลาที่เหมาะสมบางครั้งอาจจะเป็นในช่วงที่เราคิดว่าการทำงานหนักของเรากำลังจะไปถึงทางตันหรือเมื่อเราหมดความหวังแต่สิ่งที่เราทำมาทั้งหมด จะกลับมาเป็นประโยชน์ในเวลาที่เราไม่คาดคิดเมื่อมีโอกาสที่เหมาะสม หรือเมื่อความพยายามของเราได้รับการยอมรับในที่สุด ในบางครั้งความสำเร็จที่เรารอคอยจะมาหาเราเมื่อเราได้ทำสิ่งที่เรารักหรือสิ่งที่เราเชื่อมั่นในตัวเองโดยไม่หวังผลลัพธ์ในทันทีเมื่อเราเริ่มโฟกัสไปที่การทำสิ่งนั้น ด้วยความพยายามและความตั้งใจที่จริงใจความสำเร็จ จะไม่มาเพียงแค่จากการพยายามอย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยแต่ยังมาจากการพัฒนาความสามารถที่แท้จริงซึ่งเป็นสิ่งที่นำไปสู่การสร้างโอกาสและความสำเร็จในอนาคต หลายคนมักจะมองเห็นผลลัพธ์ที่มาจากการสร้างตัวแบบเงียบๆนี้ได้ในที่สุดโดยไม่รู้สึกว่า มันมาจากการทำงานหนักที่ไม่ได้ถูกเปิดเผยออกไปซึ่งนี่คือความสวยงามของการสร้างตัวแบบเงียบๆมันเป็นการแสดงถึงความมุ่งมั่นและความมอตั้งใจในตัวเราเองโดยไม่ต้องคาดหวังหรือคอยรอให้ใครมาชื่นชมการสร้างตัวไว้ในลักษณะนี้ไม่ได้ต้องการการยอมรับจากภายนอกแต่ความสำเร็จที่เกิดขึ้นจากการพัฒนาตัวเองในแบบนี้จะเป็นการยอมรับที่ดีที่สุดจากภายในตัวเราเอง เมื่อเราเดินทางตามเส้นทางนี้ไปเรื่อยๆความสำเร็จจะค่อยๆเข้ามาหาเราในรูปแบบที่ไม่ทันตั้งตัวบางทีอาจจะเป็นการได้รับโอกาสที่เราคิดไม่ถึงหรือบางครั้งการแสดงออกในสิ่งที่เราเชี่ยวชาญจะทำให้คนอื่นเห็นค่าในตัวเราซึ่งทั้งหมดนี้เกิดขึ้นจากการสร้างตัวอย่างเงียบๆที่ไม่คาดหวังความสำเร็จในทันทีแต่ให้เวลาและความพยายามที่มีความจริงจังเป็นตัวช่วยในการเดินไปข้างหน้าและไปถึงจุดหมายที่เราต้องการ การสร้างตัวแบบเงียบๆจึงเป็นการลงทุนในตัวเองที่ไม่มีคำว่าเสียเปล่าแม้ ในช่วงแรกอาจจะรู้สึกว่ามันยากลำบากหรือไม่เห็นผลอะไรแต่เมื่อเวลาผ่านไปความสำเร็จ จะมาในทางที่เราไม่สามารถคาดเดาได้การพัฒนาตัวเองอย่างเงียบๆจึงเป็นวิธีที่ดีที่สุดในการเตรียมตัวสำหรับความสำเร็จในอนาคต การสร้างตัวแบบเงียบๆในที่สุดก็จะนำไปสู่การยอมรับที่มาจากผลลัพธ์องค์การทำงานหนักที่เราได้สะสมมาหลายปีบางครั้งเราอาจไม่ทันสังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นแต่ความพยายามและการทุ่มเทที่ไม่แสดงออกภายนอกจะค่อยๆสะสม เป็นผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่ในที่สุดความสำเร็จที่มาหาเรา โดยไม่ทันตั้งตัวมักจะมาในช่วงเวลาที่เราไม่ได้คาดหวังเมื่อโอกาสมาถึงหรือเมื่อเราพร้อมรับมือกับสิ่งที่ท้าทายและก้าวไปข้างหน้า บางครั้งความสำเร็จที่เกิดขึ้นอาจไม่ใช่การได้รับรางวัลที่จับต้องได้หรือการยอมรับจากสังคมในทันที แต่มันอาจจะเป็นการเห็นการเติบโต และพัฒนาการของตัวเองในด้านต่างๆเช่นความมั่นใจที่มากขึ้น การพัฒนาทักษะที่มีคุณค่าหรือแม้แต่การสร้างเครือข่ายความสัมพันธ์ที่สำคัญในชีวิตนอกจากนี้เมื่อเราเริ่มเห็นการเติบโตในตัวเองอย่างชัดเจนการกระทำที่เราทำในแต่ละวันจะมีความหมาย และมีคุณค่ามากยิ่งขึ้น เพราะมันสะท้อนถึงการเตรียมตัวและการทำงานที่ไม่เคยหยุดยั้ง สิ่งที่สำคัญในการสร้างตัวแบบเงียบๆคือการไม่ยึดติดกับผลลัพธ์ที่เห็นได้ชัด ในทันทีเพราะบางครั้งความสำเร็จที่แท้จริงอาจใช้เวลานานกว่าจะปรากฏให้เห็นคนที่มองเห็นเราในช่วงแรกอาจจะไม่เข้าใจถึงการเปลี่ยนแปลงที่เรากำลังทำอยู่แต่เมื่อเวลาผ่านไปและผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นนั้นค่อยๆชัดเจนขึ้นพวกเขาจะเริ่มตระหนักถึงความมุ่งมั่นที่เรามีความสำเร็จไม่ได้มาเพียงแค่จากการโชคดีหรือการรอคอยแต่เกิดจากการทำงานอย่างมั่นคง และการมีวิสัยทัศน์ที่ชัดเจนในการพัฒนาตนเอง การสร้างตัวแบบเงียบๆเป็นเส้นทางที่ไม่ต้องการการยกย่องในทันทีไม่จำเป็นต้องอวดความสำเร็จ หรือการพยายามของเราให้คนอื่นเห็นแต่เป็นการทุ่มเทในสิ่งที่เราเชื่อและรักในสิ่งที่ทำโดยไม่หวังว่าใครจะเห็นความสำเร็จนั้นในทันทีแต่เมื่อถึงเวลาที่มันมา ความสำเร็จนั้นจะเป็นเครื่องพิสูจน์ถึงความมุ่งมั่นและการทุ่มเทที่เราได้ทำไปโดยไม่มีการแสดงออก การสร้างตัวแบบเงียบๆยังช่วยให้เรามีความเป็นตัวของตัวเองไม่ได้พึ่งพาความเห็นหรือการยอมรับจากคนอื่น เราทำสิ่งต่างๆเพราะเราเชื่อในตัวเองเชื่อในสิ่งที่เราทำและมั่นใจว่ามันจะนำเราไปสู่ความสำเร็จในที่สุดบางครั้งความสำเร็จอาจไม่มาในรูปแบบที่เราคาดหวังแต่มันจะมาในรูปแบบที่เราไม่ทันตั้งตัวซึ่งมันจะยิ่งมีความหมายเมื่อเราได้เห็นผลของความพยายามที่เราลงทุนไปในแต่ละวัน เมื่อเราเรียนรู้ที่จะสร้างตัวแบบเงียบๆเราจะเริ่มเข้าใจถึงความสำคัญของการทำงาน ที่มีคุณค่าแม้ว่า จะไม่ได้รับคำชมเชยหรือการยอมรับในทันทีแต่เราก็จะรู้สึกพอใจกับการทำสิ่งที่ถูกต้องและมีประโยชน์แม้ว่าจะต้องใช้เวลานานความสำเร็จที่มาหาเราจะไม่ใช่แค่รางวัลจากการทำงานหนักเท่านั้นแต่ยังเป็นการพิสูจน์ถึงความอดทนความมุ่งมั่นและการพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่องในทุกๆด้านของชีวิต สิ่งสำคัญที่ต้องจำไว้คือการสร้างตัวแบบเงียบๆจะทำให้เรารู้สึกถึงความพอเพียงในตัวเองมากขึ้น เพราะเราไม่ได้ทำเพื่อใครหรือหวังสิ่งใดจากคนอื่นแต่ทำเพื่อตัวเราเอง และการพัฒนาคุณภาพชีวิต ในทางที่ดีที่สุด เมื่อเราเรียนรู้ที่จะสร้างตัวในลักษณะนี้ความสำเร็จ จะมาเยือนเราในทางที่คาดไม่ถึงไม่ว่าในแง่ของการเติบโตส่วนบุคคลโอกาสในอาชีพหรือแม้กระทั่งการได้รับการยอมรับจากสังคมในที่สุดสิ่งเหล่านี้จะเป็นผลมาจากการทำงานหนักที่เราทำในเงียบๆโดยไม่หวังอะไรเลยจากการเห็นของผู้อื่น เมื่อเวลาผ่านไปและเราได้ทำการสร้างตัวแบบเงียบๆอย่างต่อเนื่องเราจะเริ่มเห็นความเปลี่ยนแปลงที่ค่อยๆเกิดขึ้นในตัวเราเองแม้ จะไม่มีใครเห็นหรือชื่นชมในทันทีแต่ในที่สุดเมื่อโอกาสมาถึงความสำเร็จที่เราคิดว่าไกลตัวก็จะเริ่มปรากฏให้เห็นไม่ว่าจะเป็นการได้รับความไว้วางใจจากผู้คนรอบข้างการได้รับโอกาสในงานที่สำคัญหรือแม้กระทั่งการได้รับการยอมรับจากคนที่เคยมองข้ามเราในอดีตสิ่งเหล่านี้เป็นผลมาจากการทำงานเงียบๆที่เราได้ทุ่มเทไป แต่สิ่งที่ทำให้การสร้างตัวแบบเงียบๆเป็นเรื่องที่น่าทึ่งคือการที่เรามักไม่รู้ตัวว่า เราได้ก้าวหน้าไปถึงไหนแล้ว จนเมื่อมีการประเมินผลที่ชัดเจนเช่นการได้รับโอกาสที่เราไม่เคยคาดคิด หรือการเห็นความสำเร็จในงานที่เราทำมาอย่างเงียบๆมานอทำให้เราตระหนักถึงการเติบโตที่เกิดขึ้นในระหว่างทางการพัฒนาตัวเองในแบบนี้ไม่จำเป็นต้องอาศัยคำยกย่องจากผู้อื่นแต่มันคือการยอมรับในตัวเองและการสร้างความเชื่อมั่นในความสามารถของตัวเอง บางครั้งความสำเร็จที่ตามมาอาจไม่ได้เป็นการได้รับการยกย่องจากคนทั่วไป ในทันทีแต่จะเป็นการได้รับโอกาสที่ทำให้เราได้แสดงศักยภาพอย่างเต็มที่เมื่อเราได้รับโอกาสเหล่านั้น เราจะรู้สึกขอบคุณกับทุกช่วงเวลาที่เราได้พยายามและทำงานเงียบๆโดยยอไม่ต้องการสิ่งตอบแทนในตอนนั้นการสร้างตัวแบบเงียบๆจึงทำให้เราเข้าใจถึงความสำคัญของการใช้เวลาอย่างมีคุณค่าและเชื่อมั่นว่าเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสมความสำเร็จจะมาหาเราโดยไม่ทันตั้งตัว สิ่งที่สำคัญในการสร้างตัวแบบเงียบๆคือการรักษาความมั่นคงในใจ และไม่ปล่อยให้ความล้มเหลว หรืออุปสรรคในเส้นทางทำให้เราหยุดยั้งการล้มเหลวหรือความผิดพลาดในบางครั้งจะทำให้เราเรียนรู้และเติบโตอย่างมากการทำงานเงียบๆและไม่หวังผลลัพธ์ในทันทีเป็นสิ่งที่ช่วยให้เราเติบโตอย่างมั่นคง และทำให้เราเข้าใจว่าความสำเร็จไม่ใช่เรื่องที่เกิดขึ้นในทันทีแต่เป็นผลจากการทำงานหนักที่สะสมมาอย่างยาวนาน เมื่อเรารู้สึกว่าเรากำลังทำงานในสิ่งที่มีความหมาย และคุ้มค่าต่อการทุ่มเทแม้จะไม่เห็นผลตอบแทนในทันทีเราจะรู้สึกถึงความสงบ และพอเพียงภายในใจเราจะเริ่มมองเห็นผลลัพธ์ในระยะยาว และเมื่อโอกาสมาถึงความสำเร็จ จะไม่มาแค่ในรูปแบบของการได้รับรางวัลแต่จะเป็นการเห็นว่าทุกก้าวที่เราก้าวไปนั้นมีความหมายและทุกความพยายามที่เราทำมานั้นมีค่า การสร้างตัวแบบเงียบๆยังช่วยให้เราคงความสมดุล ในชีวิตและไม่ให้ความสำเร็จ หรือการยอมรับจากคนอื่นมาเป็นเครื่องมือในการตัดสินคุณค่าของตัวเราเองความสำเร็จแท้จริงไม่ใช่การพิสูจน์ให้คนอื่นเห็นแต่เป็นการพัฒนาตัวเอง ให้มีความมั่นคงในความคิดและการกระทำการสร้างตัวในลักษณะนี้ช่วยให้เรามีความสุขจากภายในและไม่ต้องพึ่งพาความเห็นของผู้อื่น ในท้ายที่สุดการสร้างตัวแบบเงียบๆนั้นเป็นการให้ความสำคัญกับการพัฒนาตนเองเป็นหลักการสร้างตัวแบบนี้ไม่ได้หมายถึงการหลบหนีหรือปิดบังความสามารถแต่เป็นการฝึกฝนตัวเองอย่างจริงจังโดยไม่ต้องการการยอมรับจากภายนอกความสำเร็จที่แท้จริงจะมาหาเราด้วยเวลาและจะปรากฏออกมาในรูปแบบที่เราคาดไม่ถึงความพยายามที่เงียบๆจะเป็นเครื่องพิสูจน์ให้เห็นนะว่าความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ไม่ได้เกิดจากการโชคดีแต่เกิดจากการทำงานหนัก อย่างมีเป้าหมาย และความตั้งใจที่ชัดเจนในทุกย่างก้าวที่เราเดินไป การสร้างตัวแบบเงียบๆยังเป็นการเรียนรู้ที่จะมีความสุขกับการเดินทางงอ และกระบวนการพัฒนาตัวเองมากกว่าผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นในตอนท้ายเมื่อเรามุ่งมั่นทำสิ่งที่เราเชื่อในแบบที่เงียบๆและไม่ต้องการการยอมรับจากผู้อื่น เราจะเริ่มเห็นนะว่า เรามีความสุขจากการทำสิ่งที่เป็นประโยชน์ให้กับตัวเองและคนรอบข้างการสร้างตัวในลักษณะนี้ช่วยให้เราเข้าใจถึงคุณค่าของการทำสิ่งที่ดีแม้จะไม่ได้รับการยกย่องหรือคำชมจากภายนอกในทันที การสร้างตัวแบบเงียบๆยังช่วยให้เรามีความยืดหยุ่น และไม่เสียสมาธิจากความคิดเห็น หรือความคาดหวังของผู้อื่น เราสามารถทำสิ่งที่เชื่อว่าถูกต้องและมีคุณค่า โดยไม่ต้องกังวลว่าใครจะเห็นหรือไม่การทำสิ่งต่างๆ ด้วยความตั้งใจ และความรับผิดชอบในตัวเอง ช่วยเสริมสร้างความเชื่อมั่นในตัวเราเองเมื่อเรามุ่งมั่นในสิ่งที่เราทำความสำเร็จจะตามมาอย่างเป็นธรรมชาติเมื่อเรามีความพร้อมรับมือกับโอกาส นอกจากนี้การสร้างตัวแบบเงียบๆยังช่วยให้เรามีเวลาในการคิด และพัฒนาตัวเองอย่างลึกซึ้งเมื่อเราไม่ต้องกังวลกับการแสดงออกหรือการแสวงหาการยอมรับจากผู้อื่น เราจึงสามารถใช้เวลาในการคิดทบทวน และพัฒนาทักษะของตัวเองได้อย่างเต็มที่ ซึ่งในที่สุดจะนำไปสู่ความสำเร็จที่ยั่งยืน และมีความหมาย เพราะมันมาจากการทำสิ่งที่ถูกต้องในมุมมองของเราเองโดยไม่จำเป็นต้องแสดงให้ใครเห็น บางครั้งเมื่อเราค่อยๆสร้างตัวแบบเงียบๆและเติบโตในด้านต่างๆเราจะพบว่า เราเริ่มดึงดูดโอกาสที่ดีเข้ามาหาเรา โดยไม่ต้องพยายามมากเกินไปการสร้างตัวแบบเงียบๆช่วยให้เราเป็นคนที่น่าชื่นชมในแง่ของความมุ่งมั่นและความสามารถแม้ว่าจะไม่มีการประกาศความสำเร็จออกมาในที่สาธารณะแต่เมื่อเวลาผ่านไปโอกาสจะเปิดประตูให้เราได้แสดงศักยภาพอย่างเต็มที่และมีความหมาย ในที่สุดสิ่งที่สำคัญคือการสร้างตัวแบบเงียบๆนั้น ไม่ใช่แค่การทำงานหนักหรือการรอคอยความสำเร็จในอนาคตแต่คือการเรียนรู้ที่จะเชื่อมั่นในตัวเอง และในกระบวนการพัฒนาที่เราได้ทำไปการให้ความสำคัญกับการเดินทางและไม่รีบร้อนที่จะเห็นผลลัพธ์ในทันที ทำให้เราเติบโตอย่างมั่นคงและสมบูรณ์แบบมากขึ้น เมื่อถึงเวลาที่เหมาะสมความสำเร็จ จะมาหาเราอย่างไม่ทันตั้งตัวและจะมีความหมายมากมาย เพราะมันเป็นผลจากการทำงานอย่างไม่หยุดยั้งและการพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่อง การสร้างตัวแบบเงียบๆจึงเป็นการเตรียมตัวสำหรับการพบกับโอกาสที่เราคิดไม่ถึงและเป็นการเรียนรู้ที่จะเห็นคุณค่าของการพัฒนาตัวเองในทุกขั้นตอนของการเดินทางไม่ว่าใครจะเห็นหรือไม่เห็นความพยายามของเราในช่วงเวลาใดก็ตามสิ่งที่สำคัญคือการเติบโตของเราในทุกๆวันเมื่อเราเชื่อมั่นในความพยายามของตัวเองความสำเร็จจะค่อยๆเข้ามาหาเราในเวลาที่เหมาะสมและเต็มที่ เมื่อเราทำสิ่งต่างๆอย่างเงียบๆ โดยไม่หวังคำชม จากภายนอกเราจะเริ่มเห็นว่าความพยายามที่เราทุ่มเทไปนั้น ไม่ใช่เรื่องไร้ค่าแม้ ในช่วงเวลาที่ไม่เห็นผลลัพธ์อย่างชัดเจนก็ตามความมุ่งมั่นในทุกย่างก้าวที่เราเดินไปเป็นการสะสมพลังในการพัฒนาตัวเองเมื่อเวลาผ่านไปสิ่งเหล่านี้จะกลายเป็นเสาหลักที่ช่วยให้เราประสบความสำเร็จในที่สุดเราจะเริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลงในชีวิตเราโดยไม่รู้ตัวมันอาจจะเริ่มจากการที่เรามีความมั่นใจมากขึ้น การตัดสินใจในเรื่องต่างๆดีกว่าเดิม หรือแม้กระทั่งการได้รับโอกาสใหม่ๆ ที่เราไม่เคยคอ หากถึง การสร้างตัวแบบเงียบๆทำให้เรามีเวลามองตัวเอง และรู้ว่าเรากำลังพัฒนาไปในทิศทางใด ซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญในการเดินทางสู่ความสำเร็จ เพราะความสำเร็จที่แท้จริงไม่ได้มาจากการโชว์หรือการพยายามทำให้คนอื่นเห็นสิ่งที่เรากำลังทำแต่เป็นการทำสิ่งที่ดีด้วยความตั้งใจ และมุ่งมั่นแม้จะไม่มีใครเห็นเราทำสิ่งเหล่านั้นเลยก็ตาม สิ่งที่ยิ่งทำให้การสร้างตัวแบบเงียบๆเป็นเรื่องที่น่าทึ่งคือการที่เรามีโอกาสเรียนรู้จากความผิดพลาดและอุปสรรคในระหว่างทาง โดยไม่ต้องกังวลกับการแสดงให้คนอื่นเห็นหรือรับรู้การเรียนรู้จากข้อผิดพลาดและการล้มเหลวเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการพัฒนาตัวเองที่สำคัญการสร้างตัวแบบนี้ช่วยให้เรารับมือกับปัญหาต่างๆด้วยความสงบ และสามารถมองเห็นวิธีการแก้ไขปัญหาที่เหมาะสมได้โดยไม่ถูกความกดดันจากภายนอก เมื่อเราไม่ต้องการการยอมรับหรือการพิสูจน์ตัวเองต่อผู้อื่น เราจะสามารถตัดสินใจในสิ่งที่ถูกต้องและทำสิ่งที่ดีตามที่เราเชื่อว่าเหมาะสม ซึ่งทำให้เราไม่ตกอยู่ในวงจรของการแสวงหาความสนใจหรือคำชมจากภายนอกโดยมุ่งเน้นไปที่การพัฒนาตัวเองและทำสิ่งที่สำคัญในชีวิตความสงบในใจที่เกิดจากการทำสิ่งต่างๆอย่างเงียบๆจะช่วยให้เรามีความสุขในกระบวนการและไม่ต้องรอคอยผลลัพธ์ทันที ความสำเร็จที่เกิดจากการสร้างตัวแบบเงียบๆไม่เพียงแค่เป็นผลจากการทำงานหนักหรือการตั้งวงใจในการพัฒนาตัวเองเท่านั้นแต่ยังเป็นการก่อร่างพื้นฐานที่มั่นคงให้กับชีวิต ในระยะยาวเมื่อเราไม่พึ่งพาความยินดีหรือการยอมรับจากผู้อื่น เราจะเริ่มเห็นว่าการพัฒนาความสามารถในด้านต่างๆของเราเป็นผลลัพธ์ที่ดีที่สุดที่เราสามารถทำได้ในชีวิต และเมื่อเวลาผ่านไปความสำเร็จในรูปแบบที่เราไม่คาดคิดจะมาถึงเราอย่างไม่น่าเชื่อบางทีอาจ เป็นการได้รับโอกาสที่ไม่เคยคิดถึงมาก่อน หรือการได้ทำในสิ่งที่เราไม่เคยฝันว่าจะเป็นไปได้ความสำเร็จแบบนี้จะมาในรูปแบบของการเปิดประตูใหม่ๆในชีวิต การได้รับการยอมรับจากผู้คนที่เราคิดว่าไม่เห็นความพยายามของเราหรือแม้กระทั่งการเติบโตในด้านที่ไม่เคยคิดว่าจะสำเร็จความสำเร็จที่มาหาเราโดยไม่ทันตั้งตัวมักเป็นผลจากการทำสิ่งที่ดีและมีคุณค่าในทุกๆวัน การสร้างตัวแบบเงียบๆยังช่วยให้เรามีความพอเพียงในตัวเองการไม่ต้องการการยืนยันจากผู้อื่น ทำให้เราเรียนรู้ที่จะพึ่งพาความคิดและความสามารถของเราเองความมั่นใจในตัวเองจะเติบโตตามการกระทำที่เราทำโดยไม่คาดหวังอะไรจากคนอื่นการสร้างตวะในลักษณะนี้ จึงเป็นการสร้างความแข็งแกร่งให้กับตัวเองและทำให้เราเข้าใจว่าความสำเร็จที่ยั่งยืนไม่ต้องการการแสดงออกหรือต้องได้รับการยอมรับจากผู้อื่น เพราะมันมาจากการทำงานอย่างไม่หยุดยั้งและการพัฒนาตนเองในทุกๆวัน เมื่อเราเชื่อมั่นในกระบวนการและไม่หวังผลลัพธ์ในทันทีความสำเร็จที่แท้จริงจะค่อยๆมาหาเราเองในช่วงเวลาที่เหมาะสม และจะมีความหมายยิ่งขึ้น เมื่อเราเห็นว่าผลลัพธ์นั้นเกิดขึ้นจากความพยายามของเราเองไม่ใช่จากสิ่งที่คนอื่นคาดหวังให้เราเป็น สรุปการสร้างตัวแบบเงียบๆคือการมุ่งมั่นทำสิ่งต่างๆด้วยความตั้งใจและความเชื่อมั่นในตัวเองโดยไม่หวังผลลัพธ์หรือการยอมรับจากผู้อื่น ในทันทีการทำงานอย่างเงียบๆนี้จะช่วยให้เราเติบโตและพัฒนาอย่างมั่นคงแม้ในช่วงแรกที่ไม่เห็นผลลัพธ์ชัดเจน แต่เมื่อเวลาและโอกาสมาถึงความสำเร็จจะปรากฏให้เห็นในรูปแบบที่ไม่คาดคิดความสำเร็จที่มาหาเราจึงเป็นผลจากการทุ่มเทและการพัฒนาตัวเองในทุกๆวันโดยไม่ต้องการการยืนยันจากภายนอกเป็นการสร้างความมั่นคงและความพอเพียงในตัวเอง เพื่อให้สามารถรับมือกับโอกาสและการเปลี่ยนแปลงในชีวิตได้อย่างมั่นใจ.